الحمد لله رب العالمين أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وجعلنا للناس خير أمة وبعث فينا رسولا منا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تكون لمن تمسك بها خير اسم ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله ربه للعالمين رحمة وفوض إليه بيان الأمور المهمة وآتاه بجوامع الكلم فربما جمع شتات العلم والحكمة في كلمة. اللهم صل وسلم وبارك وزد على هذا النبي الأمي الهاشمي القرشي وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما يكونان لنا نورا في كل ظلمة. أما بعد فيا أيها الإخوة المسلمون أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. لقد قال الله سبحانه وتعالى ربنا وربكم في كتابه المكنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم. พี่น้องสัพพบุรุษมัสยิดอัลอิสติกอมะห์ ศรัทธาชนศาสนาชนที่มาร่วมละหมาดจุมอะห์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ฮิจเราะห์ใหม่ปีใหม่ของศักราชอิสลาม ก่อนที่ศาสนาอิสลามจะมีการนับปีศักราช อย่างเป็นทางการ ศาสนา จะกล่าวถึงหน้าประวัติศาสตร์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนการอพยพ ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยใช้การระบุห่วงวันเวลาว่า อามัลบิอซะห์ นับตั้งแต่ปีแห่งการแต่งตั้ง นับตั้งแต่ปีแห่งการแต่งตั้ง หมายความว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการแต่งตั้งจากท่าน จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ประกาศศาสนา เมื่อพระองค์ท่านมีพระชนมายุ สี่สิบกว่าปี เหตุการณ์นะครับ การประกาศศาสนาของพระองค์ท่าน สิบสาม ปีที่มหานครมักกะฮ์ การอันใดที่เกิดขึ้น หลักการอิสลามก็จะเรียกว่า มินอามิลบิอะซะห์ นับตั้งแต่ปีแห่งการแต่งตั้ง แต่เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเป็นเจ้า ทรงมีบัญชาให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการอพยพ อพยพจากมหานครมักกะฮ์ ซึ่งเป็นบ้านแห่งการประสูตินะครับ เป็นที่ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประสูติและมีความผูกพัน เป็นมหานครที่พระองค์ท่านเนี่ย ใช้ชีวิตนับตั้งแต่ในช่วงที่ยังมีกรอบ อายุ พระเยาว์วัย พระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้อยากจะเดินทาง แต่เพราะมีอีกหลากหลายสถานการณ์และหลากหลายปัจจัย ทำให้พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮ์ทรงบัญชาให้แก่พระองค์ท่านต้องทำการอพยพ ใช่ครับ หนึ่งในปัจจัยเหล่านั้นคือบรรยากาศของมหานครมะดีนะห์ ในการที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะประกาศศาสนาได้ อย่างมีเสถียรภาพ แล้วก็ได้รับปัจจัยในการเกื้อกูลการสนับสนุนในการประกาศศาสนา เมื่อเป็นเช่นนี้สิ่งที่อิสลาม ต้องการให้ศรัทธาชนได้รับรู้รับทราบข้อมูลเอาไว้ว่า ปัจจัยในการทำความดีเป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกัน ปัจจัยในการทำความดีหมายถึงบรรยากาศแวดล้อมเหมาะสมแล้วก็เหมาะเจาะในการที่จะ เชื้อเชิญในการที่จะชักจูงชักชวนสู่การกระทำความดีมีง่ายกว่า กับอีกปัจจัยหนึ่งนะครับสาเหตุหนึ่งที่เราท่านทราบกันจากหน้าประวัติศาสตร์ว่า ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงทรงบัญชาให้ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงอพยพนั่นก็คือข่าวการวางแผนการต้องการจะลอบสังหารลอบปลงพระชนม์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต้องการที่จะปลิดชีพพระองค์แล้วกับภารกิจที่พระองค์ท่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกระทำที่มหานครมักกะฮ์ การเดินทางอพยพของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกนับปีที่หนึ่งขึ้นนะครับจึงเรียกว่าอัลฮิจเราะห์ความเป็นจริงแล้วพระองค์ท่านทำการอพยพเนี่ยในค่ำวันศุกร์ จากมหานครมักกะฮ์ กลางคืนวันศุกร์ แต่พระองค์ท่านต้องไปพำนักอยู่กับพระสหายหมายเลขหนึ่ง คือท่านประมุขอบูบากัรโดยการชักจูงกันไปจริงๆแล้วท่านอบูบากัรเนี่ยนะครับเป็นบุคคลที่มีฐานะมั่งคั่ง และเป็นบุคคลที่มีความพร้อมที่จะอยู่มหานครมักกะฮ์ต่อไป สูงสุด แต่เพราะมีความเชื่อมั่นในท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การชวนกันให้สละทรัพย์สิน การชวนกันให้สละถิ่นฐาน การชวนกันนะครับ ให้ทำการละทิ้งสิ่งอันเป็นที่รักมากมายเพียงเพื่อที่จะไป ตั้งฐานที่มั่นแห่งความดีที่ใหม่ โดยคำสั่งของเพื่อน โดยคำบอกเล่าของเพื่อนนั้นเป็นเรื่องที่บ่งบอกถึงศรัทธาที่มีอยู่ ในเบื้องลึกของหัวใจท่านประมุขอบูบากัรมาก ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเคยมีพระวจนะไว้นะครับว่า หากอัลลอฮ์ทรงให้ข้าพเจ้าเลือก สหายหมายเลขหนึ่งสหายลำดับหนึ่งอีกกี่ครั้งก็ตาม อิคตัรตุ ข้าพเจ้าก็จะเลือกอบูบากัรอัสซิดดีก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และ ท่านประมุขอบูบากัรไปอยู่ที่ถ้ำ ญะบัลโซดเป็นเวลาสามคืนก่อน นะครับต้องไปอำพรางตัวอยู่ที่นั่น คือ ศรัทธาชนสับบุรุษมัสยิดอัลอิสติกอมะห์ต้องเข้าใจว่า ชื่อเดือนเนี่ยมีมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเดือนมุฮัรรอมคือเดือนนี้นะครับในปฏิทินปัจจุบัน เดือนซอฟัรเดือนรอบีอะวัล ตัวชื่อเดือนนั้นชาวอาหรับ กำหนดชื่อเรียกกันมาก่อนแต่ตัวปีฮิจเราะห์นี่ เกิดขึ้นด้วยเหตุการณ์การบัญชาการจากพระเจ้าให้ทำการฮิจเราะห์ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮิจเราะห์ค่ำวันศุกร์ นะครับคือวันพฤหัสค่ำลง แล้วไปอยู่ที่ภูเขาอัสซูร เราเรียกกันจะบันโซรไปอยู่ที่ถ้ำ ที่อยู่ในภูเขาแห่งนี้เป็นเวลาสามคืนกับเพื่อนก่อน กับพระสหายของพระองค์ก่อน แล้วหลังจากนั้นในคืนวันจันทร์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์คืนวันจันทร์พระองค์ท่านก็ฮิจเราะห์ต่อ และใช้เวลาอีกแปดวันในการฮิจเราะห์ ระยะทางระหว่างมหานครมักกะฮ์ สู่มหานครมะดีนะห์หรือที่เรียกว่าดารุลฮิจเราะห์เนี่ย มีระยะทางสามร้อยแปดสิบกิโลโดยประมาณเนี่ยนะครับเดินทางกันแปดวันจนกระทั่งเช้าเช้าตรู่ของวันจันทร์ ที่สิบสองเดือนรอบีอะอัลอวัลท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ทรงเดินทางถึงมหานคร อัลมะดีนะห์ ปีฮิจเราะห์ศักราชจึงถูกนับขึ้น ผมร้อยเรียงประวัติศาสตร์ตรงนี้เพื่อให้ท่านทราบว่า ตัวเลข ปีของศาสนาอิสลามนั้นถูกนับขึ้นจาก เหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่ได้ถูกนับ ทั้งๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสั่งการ ให้ท่านนบีอาดัมเป็นผู้ทำการนับ ปีของอิสลาม เป็นศาสดาท่านแรกก็จะทำให้กรอบปีของศาสนาอิสลามนั้นมีตัวเลขสูงที่สุด ตัวเลขเนี่ยนะครับที่มีมากกว่าจึงไม่ได้บอกนัยยะสำคัญอันใด แต่ตัวเลขฮิจเราะห์ที่มีน้อยกว่าจากการนับปีนับวันเดือนปี ให้รู้ถึงเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ และความสำคัญความมีเกียรติของผู้ที่ก่อให้เกิดการนับปีคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องที่รักครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนบีวันจันทร์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประสูติวันจันทร์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางถึงมหานครมะดีนะห์ดารุลฮิจเราะห์ในวันจันทร์ เดือนเป็น สิ่งที่มีชื่อกำกับไว้ก่อนถึงเดือนรอบีอะวัลแต่ฮิจเราะห์ที่หนึ่งถูกนับขึ้นจากเหตุการณ์นี้ สิ่งที่ผู้ศรัทธาจะต้องได้ข้อคิดจากกระบวนการการฮิจเราะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการหนึ่งก็คือ เมื่อบุคคลใด ที่จะต้องลาจากถิ่นฐานบ้านเกิดของตน จะต้องลาจากสิ่งที่ตนเองผูกพัน ไม่ว่าจะเป็นการลาจากแยกจากไประหว่างภพดุนยาสู่ดุนยาด้วยกันก็คือการย้ายที่การเปลี่ยนถิ่นฐาน อย่างการฮิจเราะห์ของท่านรอซูล กับการฮิจเราะห์ระหว่างดุนยาสู่บัรซัก สู่โลกแห่งสุสาน ผู้ศรัทธาจะต้องเรียนรู้นะครับ และได้อนุสติว่าเราเนี่ย แม้นเราจะมีถิ่นฐานมีภูมิลำเนา อยู่ที่สถานที่แห่งนี้ แต่เราทั้งหมดกำลังฮิจเราะห์ สู่บัรซักเช่นเดียวกัน การฮิจเราะห์สู่โลกหน้า เราก็กำลังเดินทางอยู่เช่นเดียวกัน ก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะฮิจเราะห์เนี่ยนะครับ พระองค์ท่านได้สอนอัครสาวกท่านหนึ่งคือท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอัน กับพระพจนาถไว้บทหนึ่ง ซึ่งนักวิชาการก็ระบุว่านี่ถือเป็นคำสอนของการเตรียมการที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะเวลาที่ท่านอพยพเนี่ยนะครับ ทุกท่านร่ำเรียนประวัติศาสตร์อิสลามตรงนี้มาแล้วก่อให้เกิดความซาบซึ้งว่าบุคคลที่รู้ ถึงกำหนดการการอพยพของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องมีจำนวนไม่มาก เนื่องมาจากเรื่องบางเรื่องเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับจำนวนผู้รู้ถ้าหากรู้มากเกินไป อาจจะทำให้การนั้นไม่สำเร็จก็เป็นไปได้ บุคคลที่รู้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะสละมักกะห์สู่มหานครมะดีนะห์ในขณะนั้นจึงต้องมีจำนวนน้อย มีจำนวนมากไม่ได้ นะครับที่เราเรียกกันว่าหากความลับแพร่งพรายออกไปก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง รู้เท่าทัน และขัดขวางไม่ให้เหตุการณ์เกิดขึ้น แต่คำสอนบทนี้นั้น เป็นบทเรียนให้แก่ผู้ศรัทธา ทั้งก่อนฮิจเราะห์ หรือในขณะที่เรากำลังฮิจเราะห์วันต่อวัน นะครับใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาแบบวันต่อวัน นั่นก็คือจากวันนี้สู่วันพรุ่งนี้ จากวันพรุ่งนี้สู่วันถัดไป จากเดือนนี้สู่เดือนถัดไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นนั้นว่าการเดินทางของผู้ศรัทธา จะต้องเป็นไปตามวิถี วิถีและแนวทางที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำไว้เป็นแบบฉบับ ท่านอิบนุอับบาสเนี่ยนะครับเล่าให้ฟังไว้ว่า ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทรงสอน ท่านอิบนุอับบาสเอาไว้ ครั้งหนึ่งที่ท่านอิบนุอับบาสได้โดยสาร นะครับคือนั่งอยู่ที่พระพาหนะด้านหลังของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กระทั่งในคำสอนเนี่ยนะครับระบุเอาไว้ว่าท่านอิบนุอับบาสเนี่ยมีความภาคภูมิใจมาก เพราะว่าท่านเนี่ยได้กล่าวเอาไว้ว่ามีไม่กี่คนนักในบรรดาอัครสาวกของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ได้รับเกียรติในการโดยสารพระพาหนะของท่านรอซูลคือนั่งอยู่ทางด้านหลัง ท่านอิบนุอับบาสได้เล่าว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีพระวจนะสอนท่านว่า ทุกท่านฟังผมเนี่ยนะครับ ยากุลามุ อินนีอุอัลลิมุกะกะลิมาติ โอ้หนุ่มน้อย ฉันจะสอนเจ้า ด้วยประโยคต่อไปนี้ อิฮฟะซิลละ ยะฮฟะซกะ คำสอนตรงนี้แหละครับที่ท่านอิบนุอับบาสก็ได้นำมาเล่า และได้ใช้ในการส่งสัญญาณบอกให้ทราบว่า บอกให้รู้ว่าน่าจะเป็นเครื่องหมายหนึ่ง ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง เตรียมการไว้ให้แก่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องการอพยพ ยะฮฟะซิลลาฮะยะฮฟะซกะ หนุ่มน้อย เพราะในขณะนั้นท่านอิบนุอับบาสเนี่ยนะครับกำลังมีกรอบอายุที่เป็นคนหนุ่มฉกรรจ์ เจ้าจงรักษาอัลลอฮ์ ยะฟัสกะ แล้วอัลลอฮ์จะรักษาเจ้า คำว่ารักษาอัลลอฮ์ในที่นี้หมายถึงยะฟัส อาวามิรัลลอฮ์ วะนาวาฮียะห์ จงรักษาหลักธรรมคำสอนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอัลลอฮ์จะดูแลรักษาปกป้องให้ ในการดำรงชีวิต ของผู้ศรัทธาคนนั้นๆคำว่ารักษาอัลลอฮ์ในตัวถ้อยพระคำหมายความว่าสิ่งใดที่อัลลอฮ์ทรงสั่งใช้ สิ่งใดที่อัลลอฮ์ทรงประกาศสิทธิ์ห้าเราระมัดระวังรักษาก็คือของที่ถูกสั่งใช้สั่งการต้องกระทำของที่ถูกห้ามปรามต้องละเว้นและละทิ้ง แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรง ปกป้องนะครับในสิ่งที่เราไม่อยากพบเจอและจะทรงมอบให้ ในสิ่งที่เราต้องการได้และปรารถนา อิฮฟะซิลลาฮะ หนุ่มน้อย จงรักษาหลักการของอัลลอฮ์แต่จิตฮุตุจาฮักและเจ้าจะพบความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเบื้องหน้าชีวิตถัดไปตลอดกาล อิซาซะอัลตะเมื่อเจ้ามีความปรารถนาสิ่งใด ฟัสอัลิลลาฮะ จงปรารถนาเรื่องนั้นจากอัลลอฮ์เท่านั้น คำสอนตรงนี้นะครับท่านในขณะท่านนบีอพยพท่านรอซูลทรงปรารถนาให้ศาสนาอิสลามเข้มแข็งและก็สมบูรณ์แบบ แม้พระองค์ท่านจะถูกสั่งการให้สละถิ่นฐาน แต่ความปรารถนาของพระองค์คือขอให้ศาสนาอิสลามสมบูรณ์แบบจึงขอต่ออัลลอฮ์ว่าให้ศาสนา ของอัลลอฮ์ซึ่งพระองค์ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ประกาศนั้นสมบูรณ์แบบ เมื่ออิสติกอมะห์ทุกท่าน มีความปรารถนาสิ่งใด จงขอจากอัลลอฮ์เท่านั้น เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านเท่านั้นเป็นผู้ที่จะให้ได้ในสิ่งที่ท่านต้องการและปรารถนา วะอิซัสตะอันตะ และถ้าหากท่านต้องการความช่วยเหลือ คือเมื่อยามใดก็ตามที่ท่านพบเจอเรื่องเลวร้ายหรือว่าสิ่งไม่พึงประสงค์ไม่ปรารถนา ฟัสตะอินบิลละห์ ก็จงขอความช่วยเหลือ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเพราะแท้จริงแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่ทรงให้แล้วก็คือผู้ที่ทรงห้ามแต่เพียงพระองค์เดียว สัพบุรุษมัสยิดอัลอิสติกอมะห์ที่รักครับ เมื่อเป็นเช่นนี้เหตุการณ์ฮิจเราะห์ล้ำลึกจึงจะต้องตราตรึงอยู่ในดวงใจของศรัทธาชนทุกท่านทุกคนไป และฮิจเราะห์ล้ำลึกแม้ทุกวันนี้นะครับเราไม่ได้ถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดสถานการณ์มาให้เราจะต้องเกิดการแร้นแค้นให้เราจะต้องมีความยากลำบากในการที่เราจะประกอบศาสนกิจ นั่นเป็นพระมหากรุณาธิคุณ จากพระองค์ท่านมากมาย แต่เราจะต้องฮิจเราะห์สู่อาลัมบารซัก และเราทุกคนจะต้องฮิจเราะห์ สู่ภพหน้าอาคิเราะห์ การสร้างบรรยากาศในการทำคุณงามความดีร่วมกัน การรักษาบรรยากาศในการได้ทำความดีอย่างอบอุ่น และมีความหอมหวานจึงเป็นเรื่องสำคัญของเราทุกคน การกระทำความดีแบบลำพังคนเดียวนั้น แต่ในขณะเดียวกันสร้างความเจ็บช้ำเสียใจให้แก่ผู้ที่ปรารถนาจะทำความดีด้วยกัน ทำไม จึงเป็นการบ้านที่เราไม่สามารถจะคลี่คลายได้สักที นี่คือสิ่งที่เราต้องคิดให้หนักนะครับและรำลึกถึงสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบไว้ให้ในหน้าประวัติศาสตร์ของศาสนาอิสลาม ท้ายที่สุดนี้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงโปรดประทานปัจจัยเกื้อหนุน แรงผลักดันและทุกสิ่งอันเป็นประโยชน์ในการที่เราจะขับเคลื่อนชุมชนแห่งนี้การที่เราทั้งหมดจะฮิจเราะห์ความดีในระดับชั่วโมงสู่ชั่วโมง วันสู่วัน สัปดาห์สู่สัปดาห์ เดือนสู่เดือนจนกระทั่งเราคนหนึ่งคนใดจะฮิจเราะห์สู่บารซักจะฮิจเราะห์สู่อาคิเราะห์ร่วมกัน อะกูลุกอลีฮาซา วะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาต ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม